ใครอยากดูพี่ขอเสียงกรี๊ดครับ ใครอยากดูอ้ำขอเสียงกรี๊ดครับ เอาปะล่ะจะเล่นปะล่ะ
เอาเป็นว่าพี่ให้น้องชนะไปเลย
จะเล่นปะล่ะ
ไม่เอา
ถ้างั้นอยู่เฉยๆลูกหนูเต้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับเข้าไปสิครับลูก เอาล่ะ
มีไหม
คนนี้มันหน้าเหมือนดาราคนหนึ่งเลยนะแก
ใครอะคะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตแล้วค่ะจินตลาเชิญค่ะ น้องจิน จะได้เพลงอะไรคะ อยากได้เพลงอะไรลูก ไม่รู้ เพลงอะไรก็ได้เหรอลูกหรือว่าไง อะไรก็ได้เนาะ หนูเต้นนะลูกนะ เอ้า เพลงอะไรก็ได้ เชิญ
เต้นลูก
เดี๋ยวนะทำไมคะ หนูเต้นไม่เป็นเหรอคะหนูทำอะไรเป็นบ้างคะ หนูไม่รู้เลยว่าหนูทำอะไรเป็นบ้าง หนูพูดตามพี่ก็ได้เอาได้ไหมคะแต่ว่าต้องพูดใส่อารมณ์ให้พี่อ้ำดูเพราะพี่อ้ำอาจจะเอาหนูไปเล่น เป็นนางเอกอาจจะเล่นเป็นพี่อ้ำตอนเด็กก็ได้ อู้แต่ไม่ได้หรอกลูก เอาไหมเอาไหมเอาไหมนะพูดตามพี่โอเคไหมสมมติว่าพี่บอกว่า ทุกคนคะหนูก็บอกทุกคนคะโอเคนะโอเคไหมโอเคไหมเฮ้ย เอาละโอเคนะลูกนะ ทุกคนคะ
ทุกคนคะ
ใส่ลมใส่ลม นี่คืออ้ำค่ะ
นี่คืออั้มค่ะ
คิดว่าสวยเหรอคะ
คิดว่าสวยเหรอคะ
ดูชุดสิคะ
ดูชุดสิคะ
ลูกแพ้แล้วเถอะไป
อะไรอ้ำน้องยังไม่นั่นเลยอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวดูชุดสิคะ
ดูชุดสิคะ
ลายบนลายล่าง
ลายบนลายล่าง
ตรงกลางสีขาว
ตรงกลางสีขาว
รองเท้าสีขาว
รองเท้าสีขาว
บ้านนอกมาก
บ้านนอกมาก
หมายถึงอ้ำเหรอคะ พูดหมายถึงอ้ำเหรอคะ พูดลูกพูดเลยพูดเลยพูดตามพี่หมายถึงอ้ำเหรอคะ
หมายถึงอ้ำเหรอคะ
No พูดเลย No
No
กูเนี่ย พูดเลยพูดเลยพูดเลยเอาขำๆเอาขำๆเอาขำๆกูเนี่ย
กูเนี่ย
รู้ไหมว่าหนูชื่ออะไร พูดเลยพูดเลยพูดตามพี่ รู้ไหมว่าหนูชื่ออะไร
รู้ไหมว่าหนูชื่ออะไร
หนูดังกว่าอ้ำอีก
รู้ดังกว่าอ้ำ
หนูชื่อ หนูชื่อ พูดตามพูดตาม หนูชื่อ
ชื่อ
ไก่
ไก่
หรือ หญิงไก่เอาเยอะ โอเค ได้ไหมถือว่าได้ไหมครับถือว่าได้นะ ขอบคุณมากครับ โอ้สวยมากเลยลูก